สวัสดีครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม มานี่ สูตรเด็ดเด็ดครับผม จัดไป โอ้โห ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เชฟกับมือบ่อ่อนครับผม เพราะว่าเพิ่นล็อกดาวน์ไปหลายเดือนครับ <laughs> ห่างจากกระทะหลายเดือนครับ เพิ่นล็อกดาวน์ครับร้านอาหารปิดครับ สุดยอดครับผมพี่น้อง
กินได้บ่บุ เข้ม นี่มึงดูเจ้า
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ยฮ้อน
เด้อพี่น้องคนนะ
เอาลงตัว500ถ้าไปซื้อก็บ่ซื้อเลยมึง ไปยังไงเข้มขนาดบ่
เมื่อได้ชิมอยู่อาจารย์
ฮะ
ชิมก่อน ล่าง ไปเลยอาจารย์ค่อยๆเด้อ โอ้ยำหัวเลยพี่น้องเลย
โอ้เข้มว่ะ
เอา โทษโทษ
ว่าใส่น้ำตอนแรกซื่อๆอยู่ใส่ไปอีกเทื่อนึงหรือว่าเป็นเรื่องเลย เอาซิมซิมซิม เขาลวกบ่ค่อยสุกลวกบ่ค่อยเปื่อยเนาะ ที่มึงรู้เจ้า มันแค่มึงแก้ไขเห็นน้ำที่ไหมมึง แค่นี้ว่าใส่ได้ที่ไหนที่ใส่ที่ของ ตีเลย จะรีบซ่าบ่
แซ่บแซ่บครับ แซ่บแซ่บ
เป็นยังไงล่ะ
ปลาไหลบ่เปื่อยวะ
บ่เปื่อยเนาะ เพราะว่าเอาดนอยู่ดิพัดกันทั้งดนเนาะ
สุกอยู่บ่เปื่อย
ดูมันเนื้อมันตีแล้วปลาไหล
แค่นี้นะโอเคอยู่โอเคอยู่ บ่เข้มหรออาจารย์
สุกกับมันสุก
บ่เข้มบ่เข้ม
พัดอีกบ่ล่ะ
เอาอีกจุดเอาจวดแห้งเลย
ฮะ พัดอ่ะ
ว่าเอามันห่อนตาดนึงเลย
บ้าเอาอะไร
พอละพอว่า
ฮะ
พอแล้ว
เข้มบ่
บ่
บ่ไป
เอาอีกจ้ะนะ
มันเข้มก็ใส่น้ำอีก
บ่เออเพียงว่ามาซิมมั้ง ตอนนั้นตักจะซ้อนนั่นน่ะมันสิย่อย เว้ยมัน เตรียมปากก็ได้มันห่อนนี่เอาไปชิ้นนึงกัน จานหน่อยไปห้องแล้วมาจานใหม่นะ เดี๋ยวไปห่อนๆไปสิ ไม่มองใครหรอก
เอาซิม
สูตรเด็ดสูตรเด็ดเลยพี่น้อง
โอ้ที่ให้ไป อะไรนะวันเดอร์แดงวันเดอร์แดงค่ะ
ลองซิมบางใหม่กันนะ
เบิ้งอะไรอะ วันเดอร์แดง วันเดอร์แดง พวกเจ้าทำมันเอ็ดแดงมันมี
เข้มไปนิดนึง <laughs> เนาะจ้ามันดอก ผมก็จำเป็นเลย
ไปไหน
ค่ะ มีสองเบียร์สาม
ครับ ผมเสียบมาครับปานฝนตก ไปไหน
320
เข้มนิดนึง
โอเคครับผม
320
มากินน้ำกันครับผม
มี20นะคะ